ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและกลับมาพบกับการบอกเล่าสเปคทางเทคนิคของรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ในอดีตที่น่าสนใจ โดยพวกเราทีมงาน MotoRival กันอีกครั้งนะครับ ในส่วนของวันนี้ผมจอห์น MotoRival จะขอพาเพื่อนๆไปฟังรายละเอียดของรถมอเตอร์ไซค์รุ่นหนึ่งครับ ที่ได้ชื่อว่ามันเป็นโมเดลสำคัญที่ทำให้รถมอเตอร์ไซค์แบรนด์ Ducati สามารถสร้างกระแสตอบรับแล้วก็ยอดขายเมื่อราวๆสิบปีที่แล้วได้เป็นอย่างดี อย่างตัวรถ Ducati Monster เจ็ดเก้าห้า รุ่นปี สองพันสิบสอง ที่เปิดตัวในประเทศไทยของเราเป็นครั้งแรกช่วงปลายเดือนตุลาคมปี สองพันสิบเอ็ด พร้อมกับจุดขายคือการเป็นรถมอเตอร์ไซค์ Ducati โมเดลแรกที่ถูกนำมาผลิตและประกอบในประเทศไทยของเรา จนทำให้ทางผู้บริหารสามารถปรับลดราคาวางจำหน่ายของมันลงมาได้ค่อนข้างมากนะครับ นั่นก็คือจากราวๆ หกแสน กว่าบาทในตัว Monster เจ็ดเก้าหก ให้ลดลงมาเหลือแค่เพียงราวๆ สี่แสน บาทเท่านั้นในตัว Monster เจ็ดเก้าห้า ทำให้ในช่วงเวลานั้นเกิดปรากฏการณ์ที่สำคัญนะครับ ก็คือมีรถมอเตอร์ไซค์ของ Ducati วิ่งอยู่บนถนนของประเทศไทยเต็มไปหมด ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ไหนก็จะเห็นเจ้า Naked Bike เฟรมแดงคันนี้วิ่งทริปออกไปทั่วสารทิศแน่นอน โดยจุดเด่นที่สุดของตัว Ducati Monster เจ็ดเก้าห้า ก็แน่นอนว่าจะต้องเป็นเรื่องของขุมกำลังของมันที่เป็นเครื่องยนต์บล็อก V Twin เก้าสิบ องศา หรือที่เรียกกันติดหูว่า L Twin ควบคุมการเปิดปิดวาล์วทั้งสองตัวในแต่ละลูกสูบด้วยระบบ Single Overhead Camshaft และกลไก Desmodromic Valve ความจุเครื่องยนต์ก็อยู่ที่ แปดร้อยสาม ซีซี จากขนาดกระบอกสูบ แปดสิบแปด มิลลิเมตร คูณช่วงชักอีก หกสิบหก มิลลิเมตร อัตราส่วนกำลังอัดอยู่ที่ สิบเอ็ด ต่อ หนึ่ง และมีระบบระบายความร้อนด้วยอากาศผสมกับ oil cooler ซึ่งกับรถมอเตอร์ไซค์ที่มีความจุเครื่องยนต์ใหญ่ขนาดนี้บอกได้เลยครับว่าใช้ไปสักพักมีขาพองแน่นอนถ้าหากไม่ใส่กางเกงยีน ส่วนระบบจ่ายน้ำมันก็เป็นแบบหัวฉีดจากซีเมนทำงานร่วมกับลิ้นเร่งขนาด สี่สิบห้า มิลลิเมตร สองตัว โดยกำลังสูงสุดที่สามารถทำได้จากเครื่องยนต์ลูกนี้ก็จะอยู่ที่ หกสิบสี่ กิโลวัตต์หรือ แปดสิบหก แรงม้าที่ แปดพันสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดอีก เจ็ดสิบแปด นิวตันเมตรที่ หกพันสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที ส่งกำลังด้วยชุดเกียร์ หก สปีด ที่ทำงานร่วมกับชุดคลัตช์แบบเปียกซ้อนกันหลายแผ่นสั่งการด้วยระบบไฮดรอลิก ความเร็วสูงสุดที่สามารถทำได้ก็จะอยู่ที่ราวๆ สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และจากถังน้ำมันที่มีความจุ สิบห้า ลิตร จึงทำให้มันสามารถวิ่งได้ไกลสูงสุดถึงเกือบ สามร้อย กิโลเมตรต่อการเติมน้ำมันเต็มถัง หนึ่ง ถัง จากอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยที่อยู่ที่ราว สิบเก้าจุดเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตร ด้านชุดเฟรมที่ถือว่าเป็นอีกจุดไฮไลท์เด่นของมัน ก็แน่นอนว่าจะต้องเป็นชุดเฟรมแบบโครงเหล็กถักโครเมียมโมลิบดีนัม หรือที่เรียกกันแบบง่ายๆนะครับว่าเหล็กโครโมลี ส่วน subframe ของมันก็จะเป็น subframe แบบอลูมิเนียมหล่อขึ้นรูป โดยระบบกันสะเทือนที่ใช้ก็จะเป็นแบบโช้คอัพตะเกียบคู่หัวกลับขนาดแกน สี่สิบสาม มิลลิเมตร ระยะยุบ หนึ่ง ร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรทางด้านหน้า ฝั่งระบบกันสะเทือนด้านหลังก็จะเป็นโช้คต้นเดี่ยวปรับเซต preload และ rebound ได้ช่วงยุบอีก หนึ่งร้อยสี่สิบแปด มิลลิเมตรแต่จะทำงานร่วมกับสวิงอาร์มอลูมิเนียมแขนคู่แทน ซึ่งนี่ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ใครหลายๆคนด้อยค่าตัวรถ Monster เจ็ดเก้าห้า ลงไป เพราะปกติแล้วรถมอเตอร์ไซค์ของ Ducati ในยุคนั้นจะต้องมาพร้อมกับสวิงอาร์มอลูมิเนียมแบบแขนเดี่ยวมากกว่า ด้านระบบเบรกที่ให้มาก็จะเป็นแบบดิสคู่ขนาด สามร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรทำงานร่วมกับปั๊ม radial mount สี่ pot จาก Brembo ทางด้านหน้า ส่วนทางด้านหลังก็จะเป็นแบบดิสเบรกเดี่ยวขนาด สองร้อยสี่สิบห้า มิลลิเมตรทำงานร่วมกับปั๊ม Axial Mount สอง ลูกสูบแทน ซึ่งในยุคนั้นยังไม่มีระบบ เอ บี เอส มาให้ ส่วนชุดล้อที่ใช้ก็จะเป็นชุดล้ออัลลอย สาม ก้านรัดด้วยยางไซส์ หนึ่งร้อยยี่สิบทับหกสิบ ขีดสิบเจ็ด แล้วก็ หนึ่งร้อยหกสิบทับหกสิบ ขีดสิบเจ็ด ตามลำดับหน้าหลัง ด้านตัวเลขระยะฐานล้อก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร มิติตัวรถด้านยาว สองพันหนึ่งร้อย มิลลิเมตร ด้านกว้าง เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ มิลลิเมตร และด้านสูง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ มิลลิเมตร ส่วนความสูงเบาะก็ถือว่ากำลังเป็นมิตรสำหรับผู้ขี่ไซส์เอเชียนะครับ เพราะอยู่ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร ความสูงใต้ท้องรถก็ถือว่าไม่ได้เตี้ย เพราะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า มิลลิเมตร แต่ถ้าใต้ท้องรถขูดทีก็เตรียมเงินกันไว้เยอะๆได้เลยนะครับ เพราะมันจะเป็นตำแหน่งใต้สุดของแคร้งเครื่องโดยตรงนั่นเอง ส่วนน้ำหนักตัวรถก็ไม่ได้ถือว่าเยอะไปสักเท่าไหร่นะครับ เพราะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด กิโลกรัมเท่านั้น แม้ว่าจะใส่ของเหลวมาพร้อมขี่แล้วก็ตาม และอย่างที่เราได้บอกไปครับว่าตัวรถ Ducati Monster เจ็ดเก้าห้า นั้นได้ถูกเปิดตัวเป็นครั้งแรกในประเทศไทยตั้งแต่เมื่อปลายปี สองพันสิบเอ็ด ดังนั้นราคาของมันในตอนนี้สำหรับตลาดมือสองจึงถือว่าค่อนข้างถูกออกมากๆ เพราะจากที่ผมได้ลองหาข้อมูลมาบางคันเนี่ยราคาแค่แสนบาทต้นๆเท่านั้นเอง แต่ในเรื่องของการเบิกอะไหล่แล้วก็การซ่อมแซมนั้น หากเพื่อนๆคนไหนสนใจก็อาจจะต้องหาร้านที่เชื่อถือได้ แล้วก็ดูจะเชี่ยวชาญรถมอเตอร์ไซค์ Ducati กันสักหน่อยนะครับ เพราะปัญหาจุกจิกของตัวรถรุ่นนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน อย่าลืมเผื่อตังค์แล้วก็เตรียมใจกันเอาไว้ด้วย หรือถ้าหากเพื่อนๆคนไหนเคยใช้รถมอเตอร์ไซค์รุ่นนี้มาก่อน ก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มข้อมูลเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์รุ่นนี้ให้กับพวกเราและเพื่อนๆคนอื่นๆได้ทราบกันด้วยได้เลยนะครับ ส่วนในคราวหน้าผมจอห์น MotoRival จะพาเพื่อนๆมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์รุ่นไหน หรือพาเพื่อนๆไปดูรถมอเตอร์ไซค์ที่น่าสนใจรุ่นอะไร ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube Channel MotoRival รวมถึงไปกด Following แล้วก็กด See First Fanpage Facebook MotoRival ให้หน่อยนะครับ ส่วนสำหรับในวันนี้ผมจอห์น MotoRival ขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ